อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีวันศุกร์นะครับ ที่ สิบ มิถุนายนนะครับ พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขณะนี้ก็เป็นเวลาทุ่มกับสี่สิบนาทีอ่ะมาดูวันนี้ถอนไม้ให้ใครมั่งมีสี่เจ้านะครับ มีสี่เจ้า นะครับ มีสี่เจ้าที่ถอนนะครับนี่ ของคุณไมกี้เมาส์ไมกี้ <laughs> อะไรเนี่ยไมกี้นะครับมิกกี้เออมิกกี้นะครับเนี่ย โป้ยเซียนสวยๆเนี่ย จัดให้เลยครับนี่นะครับนี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้โอ้ย นี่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 เป็นลูกไม้นะครับนี่สีสวยมากนี่ครับนี่ ที่ต้นใหญ่ผมขายห้าร้อยอ่ะนี่ พอดีมันมีต้นเล็กอีกต้นหนึ่งก็เนี่ยครับพอดีติดดอกก็ให้ลูกค้าเลยแหละ นี่ สวยมากสวยมากแล้วก็อันนี้อีกต้นหนึ่งพบรักนะครับนี่ นะครับ แล้วก็มีตังมีตังนี่ดอกมาดี ไม้ดอกแดงนี่จะมาดีนะครับ สีจัดๆเลยนะครับ นี่ก็สวย อันนี้อันนี้อะไรนะยอดเศรษฐีอ่าแล้วก็อันนี้อมๆหน่อย อ่า อันนี้จำชื่อไม่ได้อันนี้ครับนี่นะครับต้นหนึ่งนะครับ จัดจัดจ้านจ้านเลยครับนี่ห้าต้นห้าร้อยนะครับใครจะอยากได้แบบนี้สั่งเลยนะครับห้าต้นห้าร้อย ส่ง อี เอ็ม เอส ทั้งกระถางฟรีนะครับนี่ห้าต้นห้าร้อยนี่ส่ง อี เอ็ม เอส ทั้งกระถางฟรีนะครับ ของคุณพี่สมพิษอยู่ไหนเอ่ยนี่ หกต้นนี่ไม้เหมานี่หกต้นนี่ดูไซส์สิบเอ็ดนิ้วใหญ่อย่างนี้นะครับนี่คุณสมพิษบอก ขอสีเหลืองทรัพย์เจริญเบอร์สองหน่อยได้ไหมนี่ได้นี่ได้นี่ ได้จัดไปนะครับมีทั้งระฆังทองมีทั้งเหลืองทรัพย์เจริญเบอร์สองนี่เพิ่มทรัพย์เวอร์ชั่นสามนี่สวย ไม้กิ่งดีดอกดีสวย บอกเลยนะครับกิ่งก้านดีทรงดีโขดดีสวยอันนี้พูดตรงๆเลยหกต้น หกต้นพันห้าขอค่าส่งหนึ่งร้อยครับนี่ สวยๆเลยนะครับสวยๆเลย นะครับนี่ อ่าแล้วก็ของคุณประภาสีนี่ประภาสีนะครับนี่สี่ต้นพันนะครับสี่ต้นพันนี่บางโตคัดมาจัดให้เต็มๆนะครับใครวางไว้ไว้บางใจบางโตจัดให้บางโตก็จะจัดอย่างนี้เลยแต่นี้ของคุณประภาสีเขาก็เน้นเอ้ยของคุณอะไรนะคุณสมพิษเขาให้มีลายต้นของเขาด้วยนะครับนี่ก็ก็จัดให้ตามนี้นะครับก็จัดให้ตามนี้นะครับแล้วก็ขอเพิ่มสีเหลืองทรัพย์เจริญมานะครับก็จัดให้นะครับจัดให้นะครับนี่ของคุณประภาสีนี่คือแบบบางโตจัดไม้เอ่อ ไม้เขาเรียกอะไรนะไม้แฟนซีสี่ต้นพันให้หน่อยนะครับบางโตจัดให้เลยนี่บางโตจัดให้บางโตบ้าพลังอยู่แล้วใครไว้วางใจบางโตจัดให้บางโตก็อัดอัดขวดใหญ่ๆไว้ก่อนเพราะไอ้เรื่องดอกอะมันสวยทุกต้นอะบางโตไม่พูดมากเลยเรื่องดอกนี่บางโตแบบ บางโตพูดได้เต็มปากเลยแม่งมันสวยทุกต้นอะเพราะนั้นเอาขวดเลยเอาขวดเอากิ่งเอาก้านเป็นหลักเนี่ย บางโตจัดให้อย่างนี้เลยนะครับใครไว้วางใจนี่สี่ต้นพันค่าส่งร้อยหนึ่ง นี่ของคุณสมโพธเหมือนกันนะครับนี่จับจับคุณสมโพธบอกหาจับจับให้หน่อยนี่แดงจัดจัดจ้านจ้านอันนี้อันนี้มีสีอีกสองสีนะอันนี้ต้นนี้มีสี่สีนะแต่แดงนี่คือบางโตตั้งใจให้คุณให้คุณสมโพธเลยดูนะครับสวยมากนะครับนี่ม่วงนี้ก็จัดจ้านมากนะครับนี่โอ้โหเด่นเป็นสง่าเลยแล้วมีระฆังทองตัดด้วยนะ นี่ นี่ดูตัวนี้สวยมากนะครับนี่มีตัวนี้ด้วย นะครับตัวนี้มีห่อซับนะครับแล้วก็ตัวใหม่นี่ นะครับ ก็เหมือนเดิมครับใครไว้วางลูกค้าท่านใดไว้วางใจให้บางโตก็นี่อัด อัดแน่นๆเลยนะครับไปแบบแน่นๆเลยไปใส่กระถางสิบเอ็ดนิ้วไม่ได้แล้วนะอันนี้ต้องไปขึ้นกระถางครึ่งปี๊บแบบนี้นะต้องไปขึ้นกระถางแบบนี้นะกระถางสิบห้านิ้วอะนะครับต้องไปขึ้นกระถางนี้แล้วนะหรือกระถางจานกระถางจานก็โอ้ยโดดโดดไซส์ไปเลยไซส์สิบสี่ สิบหก สิบแปดนิ้วใส่ไปเถอะนะครับใครมีกระถางว่างเอาโดดขึ้นไปครึ่งโดดขึ้นไปปี๊บหนึ่งยังได้เลยเนี่ยดูแต่ดูหลวมๆหน่อยนี่สี่ต้นสี่ต้นพันค่าส่งร้อยหนึ่งนี่ใครสนใจนี่ทักทายมาเลยนะครับนี่วันนี้ก็มีแค่นี้ของของคุณของคุณประภาสีมีฮอร์โมนเร่งรากอีก ของคุณประภาสีมีฮอร์โมนเร่งรากอีก อันนี้เขียนผิดนะอันนี้เขียนผิดฮอร์โมนเร่งรากอีกสองขวดนะครับเดี๋ยวจัดการไปให้นะครับบิ๊กไอไอที่ไอของคุณสมพิษนี่ลบออกด้วยอันไหนที่มันไม่มีอันไหนที่ มันมันเนี่ยตัดออกเลย อันไหนเขาเขามันไม่มีแล้วต้นไม้มันส่งออกไปแล้ว เออแต่เลขมันมาก็คือเปลี่ยนเปลี่ยน นะครับเนี่ย นี่ เรียบร้อยนะครับตามนี้นี่ใครต้องการไม้เหมาเนี่ยดูดูบนดินน่ะนี่เราเทียบกันเห็นเห็นดูไม่มีอะไรหรอกดูกิ่งก้านยาวๆฮะเนี่ยดูโขดอ่ะเต็มกระถางนี่พอถอนออกมานี่ใต้ดินมันอย่างนี้นะครับนี่นี่นะครับอันนี้เป็นแบบเครื่องการันตีเลยว่าไม้บางโตมันไม่ได้แบบ เห็นแต่ข้างบนแล้วหมดแค่นั้นไม่ใช่ในดินมันมีอีกครึ่งหนึ่งเกินครึ่งด้วยนะครับนี่ในดินมันมีเกินครึ่งด้วยนะครับนี่เห็นเห็นเลยไม่มีโกหกไม่มีเมคไม่มีหลอกและลูกค้านะครับไม่มีมวยล้มต้มคนดูถอนออกมานี่โอ้โหเลยครับนี่นะครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจไม้สี่ต้นพันสวยๆ สิบสามต้น สามพัน นะครับสี่ต้นพันก็ขอค่าส่งหนึ่งร้อย สิบสามต้น สามพัน ก็ขอค่าส่งสามร้อย หกต้นพันห้าก็มีหกต้นพันห้าขอค่าส่งร้อยหนึ่งนะครับนี่ใครจะสั่งนี่สั่งได้เลยนี่มันโตคัดให้เลยไม้ค้าสีค้าลายค้าแบบค้าดอกไปนะครับนี่สวยๆเลยสิบเอ็ดนิ้วกระถางจานที่ลงตอนเย็นก็มีเยอะนะครับใครสนใจทักได้เลยนะครับนี่โป้ยเซียนก็มีเยอะนะครับนี่ดูดูดูไอ้สามต้นนี้มาอยู่ต่างหากเป็นไงโอ้ยโอ้ยเลยเนี่ยนะครับนี่ใครจะเอาเนี่ยเดี๋ยวหายต้นดิ เดี๋ยวบางโตไปหยิบมาให้เอาที่มันจัดจัดจ้านๆเลยนะแบบ ต้องซื้ออ่ะเอาต้นนี้ต้นนี้ต้นนี้นี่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  นี่โขดใหญ่ๆนี่โขดใหญ่ๆน้องชายเกาลากเนี่ยจะไปไว้หน้าร้านบางโตขายเป็นไม้เหมาเพราะว่าเกาลากอย่างเงี้ยจะขายต้นละห้าร้อยนะเออไม่ได้ขายราคานี้นะจ๊ะมาอยากขายเนี่ยดู เป็นจังไดเนี่ยเกาลากเรียบร้อยเนี่ยเป็นจังไดเนี่ย แสงจันทร์ นะครับแสงจันทร์แล้วก็มีตัวนี้นะครับนี่เหลืองสวยๆเนี่ยสี่ต้นพันนี่โอ้โห จัดจัดจ้านจ้านขอค่าส่งหนึ่งร้อยถอนออกมาใหญ่ๆเยอะๆแบบนั้นน่ะ นะครับแจ๋วไหมล่ะนี่อยากได้ไม้ถูกๆสวยๆ นะครับใหญ่ๆนะครับคุ้มๆจัดไปบางโตจัดให้สี่ต้นพันขอค่าส่งหนึ่งร้อยนี่ ไม้ไซส์กระถางหกนิ้วนี่บางโตจัดชุดอย่างนี้เนี่ยนี่สิบต้นสิบต้นหกร้อยค่าส่งแปดสิบเนี่ยใครอยากจะให้บางโตทำแบบนี้ บอกมาบางโตจัดให้หรือจะเอาแบบโทนแดงโทนชมพูโทนเหลืองโทนขาวโทนม่วงมีหมดนี่บางโตจัดให้เนี่ยมันมีตรงนู้นอีกตรงนี้อีกนะครับข้างหลังอีก นะครับจัดให้จัดให้นะครับบางโตโอ้โหของครบของครบ ตอนนี้คือมาเหอะลูกค้าสั่งมาเหอะบางโตมีหมดตอนนั้นไงช่วงช่วงนั้นคือไม้มันไม่พร้อมใช่ไหมเออสั่งนู่นสั่งนี่แล้วบางโตก็แบบจัดให้ไม่ค่อยได้ก็ปฏิเสธลูกค้าไปหลายคน ตอนนี้มีแล้วนะสั่งได้เลยนี่ดู คะสีคะลายคะแบบคะดอกแล้วแบบคะแบบว่าคะหลากหลายจริงๆนี่ นี่ ใครตามหาไฉลายนี่ชุดนี้มีให้สองต้นด้วยดอกยังไม่บานชุดต้นหนึ่งกับดอกบานแล้วต้นหนึ่ง นี่ใครตามหาตัวชมพูหวานๆตัวนี้จัดให้นี่เหลืองราชันตัวนี้จัดให้ นี่ทองหยอดตัวนี้จัดให้นะครับนี่เจ็ดสีเจ็ดศอกนี่ไม้ม่วงไอ้ไม้ลูกไม้บานเย็นอมม่วงเนี่ย ดอกบอกแบบเฉดจัดๆนี่จัดให้นะครับนี่มีหมดเลยมีหมดเลยนะครับบางโตจัดให้นี่ม่วงดำนี่ สิบต้นหกร้อยขอค่าส่งแปดสิบบาทนี่นะครับ สวยๆเลยนี่ใครจะสั่งเยอะๆอย่างเงี้ยเนี่ยห้าสิบต้น ห้าสิบต้นสามพันขอค่าส่งสี่ร้อยนะห้าสิบต้นสามพันขอค่าส่งสี่ร้อยแถมห้าต้น ร้อยต้นก็หกพันร้อยต้นหกพันนะขอค่าส่งก็ เจ็ดร้อยใช่ไหมร้อยต้นหกพันขอค่าส่งเจ็ดร้อยแถมสิบต้นนะครับแถมเลยแถมเลยบางตัวไม่ซีเรียสนะครับให้ลูกค้าซื้อเถอะแถมใครเอาไปทำกำไรอะไรได้หมดไม้ปี๊บใหญ่ๆห้าต้นสองพันขอค่าส่งหนึ่งร้อยหนุนตรงนู้นฝั่งนู้นเห็นไหม โอ้นู้นใหญ่อันนี้ก็ใหญ่ไม้ไม้ใหญ่ๆไม้เลี้ยงไม้เลี้ยงแบบพร้อมขึ้นสองปี๊บ เนี่ยพอเต็มนี่ก็ยกโยกไปขึ้นสองปี๊บไม้สองปี๊บก็มี นะครับสวยๆใหญ่ๆไม้ครึ่งปี๊บก็มีสวยๆใหญ่ๆอย่างที่ลงในคลิปไม้จานไม้มีมีทุกไซส์มีทุกไซส์เนี่ย โป้ยเซียนก็มีสวยๆใหญ่ๆนะครับใครอยู่ใกล้ๆวันพรุ่งนี้วันหยุดก็แวะเวียนมาดูที่ร้านนะครับเนี่ยนี่สามร้อยค่าส่งห้าสิบ อ่าสวยๆ นะครับนี่ต้นนี้นี่ห้าร้อยนี่ชุดนี้ห้าร้อยนี่ส่งทั้งกระถางเด้อขอค่าส่งร้อยเดียว ไปเลยไปทั้งกระถางแบบนี้เลยนะครับเนี่ยสวยจัดจัดจ้านๆเลยครับไม้สวยๆใหญ่ๆนะครับท่านใดสนใจเนี่ยสีต้นพันเนี่ยสีต้นพันชุดนี้น่าสนใจมากนะครับหรือใครจะให้จัดเนี่ย สีต้นพันตรงนี้ก็ได้นี่ก็สวยๆนี่นี่นับเลย หนึ่งสองสามสี่นี่นับเลยนี่นี่อีกหนึ่ง สองสามสี่นี่จัดให้เลยนะครับแคปหน้าจอมาเลยก็ได้นี่ เนี่ยอันเนี้ยเนี่ยแคปหน้าจออันนี้มาก็ได้นี่แคปเลยนี่ หรือไม่ก็แคปอันนี้มาเลยก็ได้นี่แคปมาเลยนะครับนี่นี่นี่ นะครับแคปมาเลยนี่แคปหน้าจอตรงนี้ก็ได้นี่ หรือใครจะเอาชุดนี้ก็ได้นี่แคปหน้าจอมาเลยนี่อ่ะจะ เนี่ย แคปหน้าจอมาเลยนี่สวยๆไม้สวยๆจัดๆนะครับไม่ไม่ขี้เลนะครับอ่ะเอาสิบต้นนี้ใครจะจะเอาชุดนี้ก็แคปหน้าจอมา เนี่ย โอ้โห เดี๋ยวแล้วดูโขดแต่ละโขดเดี๋ยวเต็มกระถางเอาไปใส่แปดนิ้วเหอะนะครับถอนจากนี้ไปใส่แปดนิ้วเหอะ หกนิ้วลงไม่ได้แล้วติดนะครับลงไปลากเลิกต้องตัดยับเลยนะ นะครับเพราะนั้นไม่ต้องไม่ต้องไปลงแปดไม้บางตัวไปนี่ up size ขึ้นเลยนะขยับไซส์ใหญ่ขึ้นได้ทั้งหมดเลยนะไม่ได้ไม้เล็กแล้วเอามาใส่กระถางใหญ่นี่ ไม้กระถาง ไม้ใหญ่อะเอาไปลงกระถางอย่างเงี้ยเนี่ยเบียดไม้เบียดกระถางแล้วนะทุกต้นเลยนะเบียดกระถางหมดเลยเนี่ยนี่ดูดิเบียดเบียดสักกระถางเบี้ยวเลยเนี่ยดูดิเบียดสักกระถางเบี้ยวหมดอ่ะเนี่ยดูดิ เบียดสักกระถางเบี้ยวเลยเนี่ยเห็นไหมดูความใหญ่ของไม้อ่ะเนี่ยดูแต่ละต้นเนี่ยดูเบียดอย่างนี้เลย เบียดสักกระถางปิ้นออกเลยนี่เห็นไหมเนี่ย เนี่ย สี่ต้นพันค่าส่งหนึ่งร้อยหกต้นพันห้าค่าส่งหนึ่งร้อยสิบสามต้นสามพันค่าส่งสองร้อยเนี่ยง่ายๆมาเหอะจัดให้จัดให้เลยนะครับเนี่ยกระถางจานห้าร้อยนะครับต้นละห้าร้อยนี่มีตั้งแต่ต้นที่หนึ่งถึงต้นที่เท่าไหร่ตอนนี้สี่สิบห้าใช่ไหม สี่สิบห้าหรือห้าสิบวา อ่าต้นที่หนึ่งถึงต้นที่ ไว้เท่าไหร่เนี่ย สี่สิบสี่สิบห้าสี่สิบ อืมเท่าไหร่ นี่ดูสิอ่ามีต้นที่หนึ่งถึงต้นที่ห้าสิบนะนี่สวยๆเลย สวยๆเลยไม้สวยไม้สวยนะครับอันนี้ก็ต้นละห้าร้อยขอค่าส่งหกสิบนะครับ เอ่อห้าต้นสองพันขอค่าส่งหนึ่งร้อยสิบต้นสิบต้นสามพันห้าขอค่าส่งสองร้อยนี่สวยๆนี่มีอีกเยอะดูดิ นี่ดูต้นไหนนี่ยังไม่ได้ลงเลยนะเพราะเพราะไม้เนี่ยมันขึ้นมาเนี่ย ขึ้นมาสองเดือน สองเดือนติดดอกติดอะไรเรียบร้อยเนี่ยขึ้นกระถางอย่างเงี้ยอืมเนี่ยขึ้นมาสองเดือนกว่าสองเดือนกว่าจะสามเดือนแล้วเนาะเนี่ยรอขึ้นกระถางสองปีทั้งนั้นเลยในในเนี่ยเนี่ยเนี่ยดูดิ เต็มล้นๆเนี่ยนะใครจะสั่งไม้เหมาบางโตคัดให้เลยโหดๆจัดไปนะครับจัดไปเลยนะครับเนี่ยเนี่ยหรือจะคัดลายต้นนี่ต้นนี้ยี่สิบห้าเนี่ยโอ้โหใหญ่มาก นะครับยี่สิบห้านี่ นี่ ยี่ยี่เท่าไหร่ยี่สิบหกนี่ยี่อ่านี่สามห้านี่ใหญ่ๆเลย นู่นนู่นนู่นนี่ต้นที่สี่นี่ใหญ่มากเนี่ยต้นที่สี่อันนี้เท่าไหร่เนี่ย สามนี่ใหญ่โคตรๆอันนี้ เลขมันไม่เรียงนะนี่สองเนี่ยต้นที่หนึ่ง นะครับอันนี้อะไร อันนี้ต้นที่อะไหรโอ้ต้นที่สิบเก้าเนี่ยสิบเอ็ดโอ้โหใหญ่ ใหญ่โคตรๆนะครับเนี่ยท่านใดสนใจทักทายมาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็รักกันห่วงใยกันดูแลกันนะครับซื่อสัตย์แล้วก็จริงใจต่อกันนี่แสงทอง การค้าที่ดีที่สุดก็คือการค้าที่ซื่อสัตย์และจริงใจนะครับความกตัญญูรู้คุณคนจะทำให้คุณนั้นเจริญรุ่งเรือง ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ทำกิจการนานใดก็จะประสบความสำเร็จนะครับก็อย่าหลงลืมบุญคุณคนครับอย่าอกตัญญูนะครับเพราะชีวิตท่านจะลำบากนะครับสำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้ครับวัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ